สวัสดีครับ นี่คือช่องยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้เราพามาดูการปลูกมะนาวบนดาดฟ้านะครับ ตรงนี้เป็นที่ทำงานนะครับผม ก็พอได้กินได้ใช้นะครับผม ก็ให้กับพวกพนักงานนะครับ ที่จะขึ้นมาเด็ดหรือจะมา อยากจะไปทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้เขาขึ้นมาเด็ดได้นะครับผม ต้นนี้เราก็ปลูกได้ประมาณสัก 2 ปีแล้วนะครับผม ก็ให้ดอกผลก็พอสมควร ยิ่งช่วงหน้าฝนหรืออะไรพวกนี้ก็ดอกเยอะหน่อยนะครับผม ช่วงนี้ก็หมดหน้าฝนแล้วครับ ณ ตอนที่ถ่ายก็ออกมานิดๆหน่อยๆ ก็พอได้ใช้กันอยู่นะครับ ก็แล้วแต่ว่าพนักงานท่านไหนจะมาเด็ดมาอะไรก็เด็ดไปทางเราก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ปลูกให้กับพนักงานอยู่แล้ว ใครจะทำอะไรก็แล้วแต่เลยครับผม โอ้โห พวงนี้ได้หลายลูกเชียวครับผม ก็คงอีกไม่นานนะครับ พวงนี้น่าสักอาทิตย์กว่าๆก็ใช้ได้แล้วครับ ก็จะขึ้นมาเด็ดกันนะครับผม ใครไวใครได้นะครับ <laughs> ระบบของเราใช้ระบบน้ำหยดนะครับผม ก็ให้หยดตลอดเวลา ไม่ต้องมาคอยดูแลดูอะไรนะครับผม ไม่ต้องให้พนักงานมาขึ้นรถมาอะไรเลย เราเปิดให้มันหยดไปเรื่อยๆนะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้หยดเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกครับ มีตกบ้างไม่ตกบ้าง เราก็เลยยังไม่ให้มันหยด ก็ดูไปเรื่อยๆก่อนครับ ถ้ามันดินแห้งมากเราก็ค่อยเริ่มเปิดน้ำเพื่อให้มันหยดไปครับผม นี่มะละกอเราก็มีนะครับ เราก็ยังมีปลูกครับผม อุปกรณ์เราก็แล้วแต่จะหาได้ที่ออฟฟิศนะครับ หาได้มีอะไรปลูกเราก็เอามาลงเป็นกระถางได้เลยครับ ง่ายๆครับ ไม่ต้องไปยุ่งยากซื้อกระถางให้มันแพงครับผม ครับผมเหมือนกันครับ ต้นมะละกอเราก็ใช้ระบบน้ำหยดเหมือนเดิมครับ ไม่ต้องมาลดนะครับ ให้เปลืองเวลา เพราะบางทีเราก็ทำงานงานมันเยอะเราก็ไม่ต้องมาคอยรดน้ำนะครับ นี่ครับ เป็นหัวออกซิเจนนะครับผม หัวหนึ่งก็ 2-3 บาทซื้อตามร้านขายปลาสวยงามได้นะครับผม ส่วนสายเราก็เม็ดละ 10 บาทครับ เอามาต่อเอามาพ่วงแบบบ้านๆได้เลยครับ ส่วนนี้ต้นกล้วยครับกำลังเติบโตได้ที่เชียว นี่ครับ ก็ใช้กระถางนะครับ พอดีปลูกตั้งแต่แรกแล้ว พอดีไม่มีเวลา เปลี่ยนกระถาง เดี๋ยวก็คงต้องเปลี่ยนกระถางหน่อยครับผมเพราะว่าอันนี้มันเริ่มเล็กแล้ว เดี๋ยวลองดูว่าข้างล่างในออฟฟิศจะมีอะไรบ้างครับ นี่ครับต้นมะละกอเราครับ ปลูกมานานแล้วออกลูกแล้วครับผม ส่วนถังที่เราใช้ก็เป็นถังน้ำนะครับ ที่มันแตกเราก็เอามาปลูกครับผม ได้กินแล้วครับ เราปลูกเรื่อยๆครับ ปลูกหลายอย่างแล้วบางทีมันก็ตาย พอบางครั้งก็งานเยอะครับไม่ได้ขึ้นมาดู มะละกออะไรก็เริ่มเจริญเติบโตแล้วครับ หลายๆต้น ยังไม่ได้จัดให้มันเป็นระเบียบครับ คงเร็วๆนี้เดี๋ยวจะจัดให้มันดีกว่านี้ครับ จัดดีแล้วจะเอามาให้ชมกันใหม่นะครับผม ส่วนนี่ครับพระเอกของเราครับ คอยให้น้ำให้ยานะครับพอผมเอาปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหมักใส่เข้าไป แล้วให้มันออกมาตามสายครับ ครับผมยังไงก็วันนี้เราเอาแค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ แล้วผมจะเอาคลิปดีๆมาให้ชมอีกครับ สวัสดีครับ ยุ้ย ยูทูป ครับ